พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ มาดูการเคลื่อนไหวอย่างอิสระกันก่อนนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระ คือการเคลื่อนไหวร่างกายตามความรู้สึกเป็นการแสดงออกอย่างอิสระและสร้างสรรค์ เช่น เมื่อเราฟังเพลงที่สนุกสนาน เราก็จะโยกตัวโบกมือไปมา ม้วนมือ ย่ำเท้าเป็นต้นนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระประกอบเพลงทำให้เกิดความสนุกสนาน ซึ่งควรเลือกเพลงที่มีจังหวะและทำนองที่สามารถนำมาทำท่าประกอบได้ง่ายนะครับ ตัวอย่างเพลงที่สามารถนำมาทำท่าทางประกอบเพลงได้ นักเรียนลองช่วยกันคิดท่าทางประกอบเพลงกระต่ายเข้าโพรงด้วยนะครับ
เพลง กระต่ายเข้าโพรง เนื้อร้อง คุณหญิงชิ้น ศิลปบรรเลง ทำนอง เขมรกล่อมลูก เจ้ากระต่ายขี้เศร้า เป็นฉันได้ไม่หลับอยู่ในโพรง นั่นในพรานเดินยงโยงจะคอยจับ เอาตัวเจ้า เออ ลุกขึ้นเถิดระวังตัว ระวัง อย่ามัวเมา เออ รีบวิ่งเข้าโพรงในป่าโพรงในป่าอย่าช้า เอ่ย